สวัสดีครับ ผมนุ่นสอน หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ เสนอตอนการ Export คลิป ในแอป KineMaster นะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ สอนเฉพาะการ Export อย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปอื่นๆนะครับ ผมจะฝากไว้ที่ตัว i มุมขวาหรือใต้คลิปนะครับ ลองกดเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไปอย่างรวดเร็วสำคัญมากๆสำหรับการ Export คลิปเมื่อเสร็จสิ้นปรับแต่งนะครับ ไม่ว่าจะใส่ภาพใส่เพลงใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดต่อเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆคือการ Export ครับ ถ้าคุณมีเนื้อหาดีๆมากมาย จะทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในช่องหรือแฟนเพจของคุณ ถ้าคุณรู้วิธีการสร้าง คุณจะสามารถ branding หรือสร้างตัวตนได้อย่างง่ายดายโดยลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรได้ โดยใช้มือถือครับ ติดต่อเข้ามาเรียนคอร์สนี้ไม่แพงรับจำนวนจำกัดนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับจำง่ายๆนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วให้คุณกดย้อนกลับครั้งเดียวนะครับ หรือว่ากดตรงนี้นะครับมุมขวาจะเห็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ออกจากการตัดตัดต่อนะครับ กดตรงนี้ก็ได้เช่นกันง่ายๆ กดย้อนกลับครับหนึ่งครั้งครับ นี่คุณจะเห็นผลงานล่าสุดของคุณหรือว่าผลงานใดก็แล้วแต่ที่คุณจะ Export เนี่ยให้คุณคลิกผลงานนั้น อย่างเช่น ผลงานล่าสุดเนี่ยด้านบนนะครับ รูปการ์ตูนสาวสวยเนี่ยโอเค คลิกหนึ่งครั้งนะสำคัญเลยมือใหม่ ตามให้ทันนะครับ จากนั้นครับสังเกตสัญลักษณ์การแชร์ตรงนี้นี่หัวข้อที่สองสัญลักษณ์การแชร์กดครับ เขาจะให้คุณเลือกความคมชัดครับโอเคเอ่อเวอร์ชันนี้นะครับให้คุณเลือกสามหมวดหลักๆนะครับคือสามร้อยหกสิบ ห้าร้อยสี่สิบและเจ็ดร้อยยี่สิบพิกเซลนะครับหน่วยความคมชัดเนี่ยนะก็พยายามใช้เป็น เอส ดี ขั้นต่ำนะครับ สมมุติว่าคุณเลือกความคมชัดสูงอย่างเช่นเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยนะครับมันความคมชัดสูงมากนะครับ ก็ระวังเรื่องของปริมาณเห็นไหมครับ ตรงนี้บริเวณอ่ะโอเคลากมานี่บริเวณตรงนี้นะครับที่เขียนว่าปริมาณกี่เมกะไบต์เนี่ยนะครับ คือถ้าคุณต้องการความคมชัดสูงมากเห็นไหมครับสูงสุดเลยห้าร้อยกว่าเมกนะครับอัปโหลดกันแบบอือหือนะก็บางครั้งมันเกินความจำเป็นนะครับ สูตรของผมคือหนึ่งส่วนสามนะครับ ของหลอดไอตรงความคมชัดเนี่ย low และ high เนี่ยนะครับ ใช้สักหนึ่งส่วนสามและเลือกไม่ ห้าร้อยสี่สิบ ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ โอเคนะ ถ้ามัน error เด้งออกเนี่ย แสดงว่ามันมีข้อผิดพลาดการประมวลผลต่างๆ ก็ลองเปลี่ยนนะครับ ไม่ ห้าร้อยยี่สิบ ก็ เจ็ดร้อย หนึ่งส่วนสามจำง่ายๆสูตรของผมมีแค่นี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ สามร้อยหกสิบ นะ คือความคมชัดโคตรกากอะนะครับ โอเคนะ ก็ถามว่า สามร้อยหกสิบ ใช้เพื่ออะไร บางครั้งเราต้องการแค่เป็นไฟล์เสียงนะครับ ภาพไม่เน้นเนี่ย เราก็ใช้ สามร้อยหกสิบ ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องการแค่เสียงมันออกไป พอฟังได้ ภาพไม่ชัดไม่เป็นไร บางครั้งนะ ต้องต้องพิจารณาให้ดีนะครับ โอเค สรุปก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ พิกเซล เป็นต้นไป ความคมชัด เอช ดี นะครับ โอเค ในส่วนฝั่งขวามือเนี่ย สามสิบ ยี่สิบห้า อะไรต่างๆ เหล่านี้ไม่ต้องไปสนนะครับ ให้อัตโนมัติ frame rate เออ สามสิบ frame rate อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้มันเป็นอัตโนมัติตามที่ระบบเขาแจ้งมา ทีนี้เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้คุณกดคำว่า export ตรงนี้นะครับ นี่กดได้เลย ปุ๊บ แล้วรอจนกว่ามันจะเต็มหลอดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะไปโผล่ในคลังวิดีโอหรือแกลเลอรี่ของคุณในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า export เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม โอเค เริ่มต้นที่หน้าจอมือถือของคุณ ไปที่แอปไอตัวจัดการรูปภาพหรือแกลเลอรี่ในเครื่องที่มันมากับเครื่องเนี่ยนะครับ กดเข้าไปในบางรุ่นจะโชว์นะครับโฟลเดอร์คลิปวิดีโอรวมทั้งคลิปทั้งภาพ แต่บางรุ่นอย่างเช่นแอป Oppo ไอ้เจ้า Oppo เนี่ย ผมนะ ผมค้นหาคลิปในโฟลเดอร์หาไม่เจอนะครับ มันไม่โชว์โฟลเดอร์ Export แบบนี้แนวทางการแก้ไขนะครับ คือใช้ไอ้เจ้าแอป จัดการไฟล์ ผมใช้เป็น อี เอส File Explorer หรือคุณจะใช้ไอ้ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้จัดการไฟล์หรือว่ามันติดมากับเครื่องคุณใช้แอปของเครื่องได้เช่นกัน จัดการไฟล์กดเข้าไป แล้วให้คุณนะ เลือกนะครับ คุณจะเลือกในหมวดของวิดีโอก็ได้เช่นกัน คุณจะเจอไอ้คลิปที่เพิ่ง Export เมื่อตะกี้ ในส่วนการแชร์นะ ในการอัพคลิปวิดีโอ YouTube หรืออะไรต่างๆ เนี่ย ระบบนั้นเป็นอัตโนมัตินะครับ มันจะโชว์รายชื่อคลิปวิดีโอล่าสุดขึ้นมาแบบอัตโนมัติ นี่คือที่ผมแสดงวิธีการเข้าผ่านแอปเนี่ยหมายถึงว่า คุณอยากจะไปฟังคลิป อยากไปดูคลิปนั้นๆนะครับว่าคุณ Export ออกมาแล้วมันโอเคไหมต่างๆนะครับ ก็เข้าผ่านช่องทางที่ผมแนะนำได้นะผ่านผ่านแอปตัวจัดการไฟล์หาให้เจอในหมวดวิดีโอนะครับ ในส่วนโฟลเดอร์ Export คือหน้าตายังไงนะ เดี๋ยวเจาะลึกนิดนึงเข้าไป ในตัวจัดการไฟล์แล้วไปที่แอป KINEMASTER ครับ แล้วไปนี่นี่ไงครับ ไอ้เจ้า Export Folder นี้นะครับ นี่ Folder Export ครับ ถ้าคุณเจอคลิปที่คุณครับ เมื่อตะกี้ที่คุณ Export ออกมาก็แสดงว่านะครับ มันไม่ Error <laughs> โอเคนะครับ มันมันสามารถแชร์ต่อได้ครับ ถือว่าผ่าน โอเค เดี๋ยวไปดูในโซเชียลต่างๆ เมื่อเราอัปโหลดนะครับ อย่างเช่น YouTube ครับ สาธิตเลยแล้วกันนะครับ การอัปโหลด YouTube แต่ Facebook ไม่ต้องยกตัวอย่างนะ เพราะว่ามันลักษณะคล้ายๆกัน ให้กดตรงนี้นะครับ รูป กดบริเวณนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ บริเวณ นี่สัญลักษณ์วิดีโอเนี่ย กดเข้าไป จากนั้นก็เลือกในหมวดของการอัปโหลดวิดีโอ มันจะโชว์คลิปล่าสุดเห็นไหมครับ ไล่เรียงกัน โอเค อ่า นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเนี่ยคลิปล่าสุดที่ผม Export นะครับ คลิปนี้ ปั๊บ นี่นะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการอัปโหลด YouTube เห็นไหมครับ นี่ผมแสดงตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราอัปโหลดในโซเชียลต่างๆ มันจะโชว์คลิปล่าสุดขึ้นมา มันก็จะเลือกอัปโหลดได้ทันที จบนะครับสำหรับคลิปการ Export นะครับ ในแอปตัว KINEMASTER นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ แล้วการแชร์ไปในโซเชียลต่างๆนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันทุกโซเชียลนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ